มาสรุปอัปเดตตลาดโลกกันหน่อยครับ หลังจากที่โดน stun กันไปทั่วโลกจากภาษีชุดใหญ่ของทรัมป์สัปดาห์นี้ก็เริ่มมีข่าวว่าผู้นำประเทศต่างๆทั่วโลกกำลังเร่งพยายามเจรจาปิดดีลกับสหรัฐให้ได้ครับ อย่างทางเวียดนามและไต้หวัน ซึ่งโดนสหรัฐตั้งกำแพงภาษีแบบสูงลิ่วเลยครับ โดยเฉพาะเวียดนามโดน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สองประเทศนี้เขาชูโมเดลลดภาษีนำเข้าสินค้า ยู เอส ให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ยังไม่มีการปิดดีลสรุปใดๆ ทางด้านญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็มีข่าวว่าสหรัฐส่งทีมงานระดับสูงบินตรงเข้าไปเจรจาถึงที่เลยครับ ส่วนทางด้านของอินเดียเขาเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆที่ยิงตรงหาสหรัฐเพื่อเจรจาคุยกันเลยครับ แต่จนถึงณตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรที่เป็นรูปธรรม ส่วนทางด้านทรัมป์เองเขาก็ยังยืนกรานไม่เปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของนโยบายเขาครับ โดยเขายังมีเป้าหมายสูงสุดเหมือนเดิม นั่นก็คือการลบล้างการขาดดุลของสหรัฐต่อคู่ค้าทั่วโลกเลยครับ โดยเขาบอกว่าการขาดดุลคือการสูญเสีย เราจะต้องมีการเกินดุล หรืออย่างแย่ที่สุดดุลมันจะต้อง balance break even นะครับทั้งนี้นักวิเคราะห์ก็เริ่มออกมาพูดกันบ้างแล้วครับว่าทรัมป์ไม่น่าจะขึงขังใช้นโยบายภาษีนำเข้าสูงไว้ได้นาน เพราะตลาดหุ้นร่วงระนาว นักธุรกิจนักลงทุนก็เริ่มออกมาวิจารณ์กันเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่คนดังที่สนับสนุนทรัมป์ตอนเลือกตั้งก็เริ่มออกมาพูดกันแล้วครับ เรียกได้ว่าความกดดันรอบทิศทางไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจทางการเมืองทางสังคม รวมถึงจากผู้นำและธุรกิจทั่วโลกก็เริ่มกดดันเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับแถมด้วยความดุร้ายของนโยบายทรัมป์ตอนนี้ไม่ได้ทำให้บริษัทใหญ่ๆอยากจะไปลงทุนตั้งโรงงานในสหรัฐกันสักเท่าไหร่ แต่มันจะเกิดผลตรงกันข้ามซะมากกว่าครับ เพราะนักธุรกิจเขาก็ไม่อยากไปทำธุรกิจในประเทศที่ความมั่นคงกำลังร่วงลง ประเทศที่พร้อมกดดันพันธมิตรอย่างดุดัน ประเทศที่ออกนโยบายโดยไม่สนใจตลาดหุ้นซึ่งความฝันที่ทรัมป์อยากจะให้ธุรกิจทั่วโลกยกลายผลิตเข้าไปตั้งอยู่ที่สหรัฐอเมริกาก็อาจจะเกิดคำถามซะแล้วครับ เราต้องจับตาดูกันครับว่าระยะยาวมหากาพย์นี้จะจบลงอย่างไร